จะเอากล้วยนี่ครับผสมลงไปในขนมปังนะครับ โอ้ดึงคันล้มไหมครับ ฮะ หันหลังปุ๊บกินเลยเอาหลุด โอ้หลุด ครับ เก็บขึ้นมานะครับนี่ ไปเกี่ยวหลังมาตัวหนึ่ง โอ้ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เอพริล April's hunt วันนี้พามาตกปลานะครับ ตกหน้าดิน ตีตะกร้อหนึ่งคันนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งคันจะตีเป็นเหยื่อกล้วยนะครับ วันนี้ก็มาอีกหมายหนึ่งนะครับ หมายนี้ก็ อยู่ใกล้ๆหมายเดิมนะครับแต่ว่า ขยับขึ้นมาอีก นี่ก็จะมี ต้นมะขามนะครับมะขามเทศให้ เป็นที่ร่มนะครับ ก็ช่วงนี้แดดแรงนะครับ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนนะ ก็เลยเลือกที่นั่งสบายๆก่อนนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ ดงแตนนะครับ หลังแตนเป็น ยาวเลยนะ ก็อย่าไปยุ่งกับมันนะ ผมก็ จะระวังนะครับอย่าเบ็ดอย่าให้เบ็ดไปโดน เดี๋ยวจะงานเข้านะครับ โอเคครับขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับ เหยื่อในวันนี้นะครับจะเป็น ขนมปังป่นนะครับแล้วก็ มีลำเหลือๆอยู่หน่อยนึงนะครับ จะผสมลงไปด้วยนะครับแล้วก็ จะเอากล้วยนะครับผสมลงไปในขนมปังนะครับ ก็เดี๋ยวจะตีกล้วยก่อนนะครับ เดี๋ยวตะกร้อก็ตีตามหลังนะครับ สะดุดอะไรวะ อ่า แล้วก็ ตีตะกร้อหนึ่งคันนะครับ ไหลริ้วเลยปิวริ้ว น้ำแรงสุดๆนะครับ เดี๋ยวไปรอปลากินนะครับ ดึงคันล้มไหมครับ ฮะ เปิดกล้องไม่ทันเลยครับ ดึงคันหล่นเลย ปากกานะครับ คืนนี้เม็ดโฟมนะ ปากกาครับปากกา ต่อมาครับ ก้อนที่สองนะครับก้อนแรกโดนปากกาเฉยเลยนะ ตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็น ตะกร้อหน้าดินทั้งสองคันแล้วนะครับ โอเคนะไป กินเลยครับ หันหลังปุ๊บกินเลยเอาหลุด โอ้หลุด โอ้ ทำเอาใหม่นะ ตัวที่สองหลุดไปนะครับ ถึงคันล้มแล้ว โอ้โห โอ้ กระแหทอง หรือตะเพียนทองไม่รู้นะ ดึงคันล่วงเลยน้ำมันแรงนะครับ กินแล้วครับ เฮ้ยไม่อยู่ โอ้โห ไม่อยู่นะครับ มาเราลุ้นต่อครับ หลุดไปสองนะครับ ได้สองหลุดสอง ปลากินครับ มังนะครับ แต้มที่สามมาอย่างยากเย็น กว่าจะเจอตัวที่สามนะครับ เล่นไป เกือบสองชั่วโมงนะ ขอเก็บปลาก่อนนะครับ ครับ เก็บขึ้นมานะครับนี่ ไปเกี่ยวหลังมาตัวหนึ่ง โอ้ ตัวนี้ไม่นับนะครับ จะปล่อยไปนะ งงเลยครับ กระแหนะครับ แปลกเนาะ ไปจะกินก็กินเลยนะ ทั้งพ่อตั้งนานไม่กิน ก็ตอนนี้นะครับ ว่าจะ เก็บของกลับแล้วนะครับตอนนี้ เงียบเงียบแบบว่า เงียบสนิทครับเงียบแบบสุดๆไปเลยนะ ก็จะไปดูปลารวมกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะ ครับปลารวมนะ ได้นิดเดียวนะ หลุดไป สองตัวนะครับ อันนี้ก็มีแค่สี่แต้มนะครับ ช่วงนี้ตกยากมากเลยครับปลา มันมีตัวนะครับแต่มันไม่กินนะ ทั้งปลาใหญ่ทั้งปลาเล็กนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า ตามสถานการณ์นะครับมัน ไม่กินนะยังไงก็ไม่กิน ยังไงก็นะครับฝากติดตามนะครับ เอพริล April's hunt แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอตัว กลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ